ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ challenge ทำอาหาร หนูอยากให้ทุกคนทำเค้กแสนอร่อย ได้ไหมคะ เหมียว สบายมาก เหมียวทำได้ทุกอย่าง เพื่อทำแป้งแสนอร่อย เราจะต้องตอกไข่ ใช่แล้ว สมบูรณ์แบบ ทีนี้ก็มาเพิ่มแป้ง สิ่งสำคัญคืออย่าใส่มากเกินไป และต่อไปใส่นมที่เหมียวชอบ โอ๊ย ทำไม เหมียวเปิดไม่ได้อะ อย่าทำให้แมวโกรธดีกว่า ไม่งั้นแมวจะขนฟูและก็กรงเล็บแหลมงอกออกมา โอ้ย น่ากลัว ใช่ ไม่มีอะไรหยุดเหมียวไปหานมได้ ทีนี้ทุกอย่างก็พร้อมแล้วเหลือแค่ผสมให้เข้ากัน วิเศษ เฮ้ย ทุกอย่างปลิวว่อนไปหมดแล้ว เจ้าเหมียวจอมซน เอาล่ะ ถึงเวลาทำเค้กกันแล้ว ดีจังที่เชฟมีแป้งหลากหลายสีให้เลือก และฉันทำเค้กสายรุ้งสุดวิเศษให้เจส สิ่งสำคัญคืออย่าผสมแป้งเลอะเทอะ ต้องฉันเป็นคนทำถึงจะได้แบบนี้เท่านั้น สร้างลวดลายให้สวยงาม วิเศษ และเมื่อแป้งสุกแล้ว เรามาตกแต่งเค้กด้วยครีม และก็โรยสปริงเกิลหลากสี โอ้เยี่ยมเลยออกมาสวยงามจริงๆ กินให้อร่อย ไม่อยากจะเชื่อ อย่าเพิ่งแปลกใจเชฟ เหมียวยังทำได้มากกว่านี้ เออดูเหมือนว่าถึงเวลาของครีมแล้ว แมวรับมือกับเรื่องนี้ได้แน่ อ่าเหลือแค่ต้องตกแต่งด้วยปลาแสนหวาน และก็สัตว์ทะเลต่างๆ มันช่างน่ากิน วิเศษกินให้อร่อยนะ ส่วนฉันมีไอเดียที่ดีกว่า ฉันจะละลายหมากฝรั่งในกล่อง และก็ราดลงไปที่เค้ก ใช่แล้ว มันต้องอร่อยมากแน่ๆ อืม น่ากินจัง โดยเฉพาะถ้าใส่ลูกกวาดสกิทเทิลส์ด้วย อ้า ของโปรดของฉัน ฉันชอบมาก คิดว่าไงเจ๋งมากเลยใช่ไหมะแทนแทน อ๋อหนูไม่เคยเห็นเค้กที่สวยงามขนาดนี้มาก่อนในชีวิต น่าทึ่งมากเลย หนูจะเริ่มจากปลา อืม อร่อยจัง ปลาดาวก็อร่อย สาหร่ายก็อร่อย หนูมีความสุขมากๆ ขนาดยังไม่ลองชิ้นอื่นนะเนี่ย ต้องลองเค้กด้วย ว้าว อืม อร่อยเหลือเชื่อไปเลย ขอบคุณนะคุณเหมียว หนูชอบทุกอย่างเลยล่ะ ทีนี้มาดูชิ้นอื่นกันดีกว่า อืม ไม่เลว หนูชอบลูกกวาดนะ แต่เค้กไม่ทำให้ประหลาดใจเท่าไหร่ อ๋อ เห็นทันทีก็บอกได้เลยว่าเชฟเป็นคนทำเค้กนี้ ดูลวดลายเก๋ๆสิ อืม อร่อยจุง ใครจะชนะนะ ผู้ชนะก็คือคุณเหมียว เค้กของเขาดีที่สุด อะไรนะ ถามจริง ขอบคุณเพื่อนๆ เอาล่ะงานต่อไปก็คือ ไอศครีม การทำไอศครีมต้องมีนมเยอะๆ อร่อยจนต้องเลียอุ้งเท้า และนี่คือส่วนผสมลับของเหมียว เออคุณแมวขอโดนัทชิ้นหนึ่งนะ เอาโดนัทกลับคืนมานะ ไม่งั้นจะเจอกรงเล็บของเหมียว เออก็ได้คุณเหมียว ไม่ได้ตั้งใจทำให้โกรธนะ โอ้ยเด็กๆ ชอบไอศครีมกันใช่ไหม ถ้างั้น เดี๋ยวแมวจะแสดง master class ให้ดูการทำไอศครีมผัดแสนอร่อย วิธีการทำ เอาขนมชิ้นใหญ่ๆมาแล้วก็สับๆๆๆให้เป็นชิ้นเล็กๆ และเพื่อทำโรลแสนอร่อย และทีนี้เพื่อให้มันอร่อยยิ่งขึ้น เหมียวจะราดน้ำเชื่อมช็อกโกแลตลงไป อืม แล้วนี่คืออะไรอ่ะ เหมียวเห็นเป้าหมายใหม่ เออ ต้องเล่นสักหน่อยและกำจัดคู่แข่งด้วยเพื่อชนะใน challenge ครั้งนี้ ลาลาลา เอ้ย นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันถูกล็อกเป้าเหรอ โอ้ไม่แมว โอ้ย เกือบหลบไม่ทันแน่เลิกเล่นสนได้แล้วฉันเห็นนะอ่ะไม่ใช่ฉันนะไม่ทำ เด็กเกเร เอาล่ะดูเหมือนว่าไอศครีมของฉันยังขาดท็อปปิ้งหวานๆ ซึ่งฉันทำจากไอศครีมเหมือนกัน ออกมาสวยมากเลย โอ้ แค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้ว เป็นไงบ้างเพื่อนๆ โอ้โห ทุกคนทำไอศครีมได้เจ๋งทั้งนั้นแต่ฉันไม่มีอะไรเลย โอ้ รู้แล้ว ก่อนอื่นเอาไอศครีมมา และก็เราจะทำมันเป็นเหมือนไอศครีมชามโตฮะสนุกจังเลย ฉันคิดว่าน่าจะพอแล้ว และจากนั้นก็เพิ่มลูกกวาดเยอะๆ มัลติเซิร์สแล้วก็ทุกอย่างเลย และแน่นอนต้องมีนูเทลล่า อ๋อ ดูสิ น่ากินแค่ไหน ใช่ มันอาจจะดูไม่สวยมากเหมือนของเชฟ แต่รับรองว่าอร่อย และก็โรย sprinkle เล็กน้อย เท่านี้ก็เสิร์ฟได้แล้ว กินให้อร่อยนะเจส ว้าว ขอบคุณมากเลยค่ะ ทุกคนทำได้ดีมาก หนูอยากเริ่มจากไอศครีมโคน อืม ไม่เลว แต่หนูเคยกินที่ดีกว่านี้ โอ้โห ดูสิ สวยจังเลย และรสชาติก็อร่อยอย่างน่าเหลือเชื่อ ยำยำยำ โอ้ หนูมีช้อนสำหรับไอศครีมชานนี้ด้วย ว้าว อ่ากลิ่นหอมน่าอร่อย โอ้โห หนูชอบไอศครีมนี้มากๆ ขอบคุณพี่สาว พี่ของหนูชนะแล้ว นี่มันวิเศษไปเลย ฉันชนะ ฉันคืออัจฉริยะ แล้วต้องทำอะไรต่อ หนูอยากกินโกโก้ร้อนกับมาร์ชเมลโล่ทำให้หน่อยนะคะทุกคน อืม ขอเหมียวคิดก่อนนะ ดูเหมือนว่าวันนี้เหมียวต้องโชว์ life hack ในการทำโกโก้กับโฟมนมที่น่าตื่นตาตื่นใจ เข้าใจแล้ว เอาล่ะ เสียบช้อนกับสว่าน และจากนั้นก็ตักผงโกโก้หนึ่งช้อน และก็ใส่ลงไปในนมร้อนๆ โอ้โอดูเหมือนทุกอย่างจะไม่เป็นไปตามแผน โฮ้ยน่าสงสารไม่ต้องเสียใจนะเจ้าแมว เดี๋ยวก็คิดออกเองอะ ส่วนฉันมีไอเดียดีๆในการทำโกโก้ ก่อนอื่นเลยฉันอยากได้นมสตรอเบอรี่ และจากนั้นเราต้องแช่แข็ง ดีนะที่ฉันมีสเปรย์กระป๋องนี้จะได้ไม่ต้องรอนาน ส่วนผสมต่อไปก็คือ เบอร์รี่และผลไม้ที่ฉันชอบ ฉันใส่สตรอเบอรี่ และจากนั้นบลูเบอรี่ กีวี ราสเบอรี่ และแน่นอนมัชเมลโล่ที่เจสขอ และสำหรับขนมหวาน ฉันจะใส่คุกกี้ที่เธอชอบและวาฟเฟิลชิ้นใหญ่ สิ่งเดียวที่ขาดไปเพื่อทำให้เธอมีความสุขนั้นก็คือวิปครีม และช็อกโกแลตสายรุ้ง ป๊อกกี้ และโรย sprinkle ที่สดใส เพื่อให้หนูน้อยพอใจ กินให้อร่อย ในครั้งนี้ฉันมีแผนที่ชาญฉลาดเพื่อเอาชนะพวกเขา ฉันจะใส่ผงโกโก้ในปืน blaster และก็เทนมลงไปด้วย ใช่ มันจะเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ ฉันนึกถึงภาพหน้าของเจสออกเลยเมื่อเธอได้เห็นสิ่งนี้แค่เขย่านิดหน่อย และก็ติดสติกเกอร์ด้วยของ Nesquik เท่านี้ก็เสิร์ฟได้แล้ว โอ้ยอย่าทำให้ฉันหัวเราะเลยนะอะไรอะ เจสถึงเวลาเลือกผู้ชนะแล้ว ว้าว สุดยอดไปเลย เฮ้ยโกโก้อยู่ไหนอะ เกิดอะไรขึ้น ไม่ต้องกลัวแล้วเจส ฉันมีเซอร์ไพรส์ให้เนาะอ้าปากสิ อ้ำ อร่อยจังเอ้ยพี่ยิงโดนหัวหนู เอ้ยขอโทษทีมันเป็นอุบัติเหตุ เย้ในที่สุดก็ได้ลองของหวานสุดพิเศษที่เชฟทำมาให้หนูแล้ว และหนูก็มีช้อนใหญ่ๆที่เหมาะสมด้วย อืม อืม อร่อยสุดๆเลย หนูมีความสุขมาก หยุดไม่ได้แล้วจริงๆ นี่คือของที่อร่อยที่สุด ผู้ชนะก็คือเชฟ เย้ ฉันชนะ ฉันบอกแล้ว และเธอด้วยฮะ โอ้ยโอ้อย่านะ อย่านะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์และกดติดตามช่องของเรา แล้วเจอกันใหม่นะ บาย